โควิดมาแน่นอนครับชีวิตทุกคนก็เปลี่ยนไปผมก็เปลี่ยนไปครับปกติจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดในทุกสัปดาห์นะครับแต่ว่าตอนนี้กักตัวอยู่บ้านหรือว่าปลอดเชื้ออยู่บ้านนะครับคือคนต่างจังหวัดเขาก็ดูแลตัวเขาเองเราเป็นคนกรุงเทพก็ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าต่างคนต่างห่วงใยซึ่งกันและกันตอนนี้เวลากลับบ้านไปสิ่งสำคัญคือปกติจะต้องกลับไปกอดแม่ทุกครั้ง ตอนนี้กอดไม่ได้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันนะครับ ก็เว้นระยะห่างบอกแม่อธิบายให้แม่ฟังเวลาถ้าผมกลับบ้านไปต่างจังหวัดหรือว่าไปลำลูกกาอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่าอยู่ห่างจากแม่สองเมตรไม่ได้ทานข้าวกับแม่นะครับทานกันคนละหลังและที่สำคัญคือถ้าผมกลับจากกรุงเทพไปผมอาบน้ำก่อนก่อนที่จะไปเจอคุณแม่นะครับเพื่อเราอยากให้คุณแม่ของเราเนี่ยโรคเยอะครับก็อยากให้คุณแม่ปลอดภัยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือกำลังใจครับผมรู้ว่าทุกคนเครียดผมรู้ว่าทุกคนท้อผมรู้ว่าทุกคนไม่มีสตางค์ลำบากมากในช่วงนี้แต่เพื่อให้โควิดหมดไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับโควิดไปแล้วกำลังใจมีก็ชีวิตต้องก้าวเดินต่อไปนะครับให้กำลังใจทุกๆคน mini heart นะครับตอนนี้เน้นย้ำนะครับการเว้นระยะห่างเพื่อคนที่เรารักนะครับห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรเพื่อโควิดหมดไปและคนที่เรารักปลอดภัยนะครับ